โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผมนายซีทีวีครับผม Night นะครับ Night Night แบบ Night แบบอัศวินนะ Night แบบความมืดอะอ่าเรามาอยู่กับ Lost Pain จุดเริ่มต้นของ X X ในที่นี้น่าน่าจะหมายถึงว่าที่ขุดนะ ผมว่าฉากนี้สวยมาก แต่ถ้าข้างๆท่านผู้ชมจะได้เห็นก็คือ ผมจะใส่ จี ไอ พี อ่า GIF เออ GIF from Beyond จะใส่ GIF ของ โครนี่จิบิไว้ข้างๆ แล้วก็อีกข้างจะใส่โคมีเป็นโคมีไว้ ถ้ามันทำได้นะ ถ้ามันทำได้ท่านผู้ชมก็จะเห็น แต่ถ้าทำไม่ได้ท่านผู้ชมก็จะไม่เห็น <laughs> ผมผมไม่รับประกันนะ <laughs> ฉันบอกนายไปก่อนนะฉันไม่รับประกัน โอเค Lost Pain จริงๆผมเล่นมาสักพักแล้ว แล้วผมก็เล่นจนผมเติม ผมเติมแพ็คลบโฆษณา แต่ผมคิดว่าแพ็คนี้มันราคาพอๆกับ Terraria เลย ไม่ต้องสนใจถ้ามันมีอะไรลอยออกนอกด้านข้าง <laughs> โอเคนี่เป็นเกมแนวตั้งนะโอเค เราจะมาสุ่มกาชากัน กาชากาชาคือกล่องรูนแห่งการสุ่ม ไม่ต้องมาสนใจถ้ามีอะไรลอยออกด้านข้าง <laughs> มันเป็นแค่ข้อผิดพลาดเฉยๆไม่เป็นไร เดี๋ยวทางระบบเขาแก้เองแหละ สีม่วง แสดงว่าผมจะได้รู้สีม่วงที่ต้องใช้การทำถึง ขอบคุณมากเลยสีม่วงจริงๆ ได้รับบาเรียยี่สิบ แป๊บนะตัวสองห่วยแตกมากเลยผมขอไปแป๊บหนึ่งอ่า เรามาสุ่มการเทคสองแล้วกัน เมื่อกี้ไม่นับนะ โอเค โอเค แล้วก็มาเทคสอง การสุ่มเมื่อกี้ถือว่าค่อนข้างดีถ้าได้ดูสีม่วง สีม่วงนี่ ถ้าจะไม่ผิดต้องใช้ทำเท่าไหร่วะเนี่ย สีม่วงผมจำไม่ได้ แต่รู้สีม่วงนี่ถือว่าค่อนข้างดี สีม่วงใช้สองร้อยห้าสิบ สีม่วงนี่ค่อนข้างจะแพงเลย ถ้าได้สีม่วงมาที่ผมหวังว่าจะได้สีแดงสักสองอัน แล้วก็สีส้มสักอันหนึ่ง เพราะว่าสีส้มทำยากโคตร <laughs> สีส้มนี่โคตรขี้โกงอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ใช่ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็โคตรขี้โกงเลย ตึง เกลือ สกิป อ่าตอนทะลุทะลวงบวกสามเมื่อเริ่มการต่อสู้ อันนี้ดีนะ มันผสมกับสายในเกมนี้มันจะมีสายทะลุทะลวงที่จะบวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จะเป็นของ อ่า พระธาตุระดับบอสอ่ะ จะเป็นของ ใครเห็นแล้วครับว่าอย่าไปสนใจไปสนใจมัน <laughs> อย่าไปสนใจมัน อันนี้ของบอส พระธาตุบอสผมจำไม่ได้ว่าชิ้นไหนนะที่มันจะ สร้างความเสียหายเพิ่มเติม อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเอ้ยหมุนดิ ไม่ โอ้ สงสัยจะอยู่อื่นนะ พระธาตุบอสไม่มีอ่ะ หรือไม่ผมก็ลืม ผมก็ลืมไปแล้วว่าไหนแต่ว่าตรงๆว่าของพระธาตุบอสนี่สายจั่วนี่โคตรโกงเลย <laughs> บอกตามตรงนะ อ่ะเมื่อกี้นี่ถือว่าค่อนข้างดีนะคืนทุนเราสุ่มแล้วสองครั้งเหลืออีกแปดครั้ง จึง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  จึง เกลือ ไม่ต้องพูดเลยเกลือเกลืออันนี้ได้ลดราคาร้านค้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลดราคาร้านค้าค่อนข้างดีนะกับระยะยาวแต่ผม ไม่ค่อยชอบ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับการต่อสู้ไม่ช่วยอะไรไม่ได้เลย ห่วย ผมเล่นมาถึงด่านไอ้นี่แล้ว อ่าถนนนรก ถนนนรกนี่คือเกือบสุดท้ายแล้วว่ะไอ้ท้ายอีกทีสุดท้ายอีกทีน่าจะเป็นถนนจัดอันดับ ถนนจัดอันดับ ผมเล่นจนเวลยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะภายในยี่สิบกว่าชั่วโมงมั้ง จริงเฮ้ยสีทอง ใช่ที่ผมคิดว่า ใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ ลอง เออแม่งเอ้ยร้อยกุญแจรู้บอกไปเก็บยากนะ เฮ้ยสีแดง อ้าย ขอดีๆนะขอ ฟื้นฟูบวกหก อ่ะมันแย่ไหมก็เรียกว่าแย่ก็คงจะไม่ได้เพราะว่ามันใช้รูนที่ต้องทำประมาณพันกว่าๆเลยอะ ฟื้นฟูบวกหกนี่ก็คือทุก turn ผมจะได้ฟื้นฟูเลือดหกแล้วก็ต้นเกมมันจะมีให้มันฝรั่งอบกรอบรสอร่อยของเทสโตโลตัสที่จะบวกสองที่จะฮิวเลือดสามทุก turn ฮิวเลือดสามแล้วก็จะลดลงเหลือสองแล้วก็ลดลงเหลือหนึ่ง แย่ไหมจะว่าแย่ก็ไม่ได้เพราะว่ารูนสีแดงออกยาก ฟื้นฟูนี่ไม่แย่ สำหรับสาย <laughs> เดี๋ยวจะร้องไห้จริงๆ คือมันจะมีอยู่สายหนึ่งที่จะคูณพลังสมาธิเท่ากับฟื้นฟูคูณสองเท่าเท่ากับของฟื้นฟูอ่ะถ้าเกิดฟื้นฟูหกก็จะได้สมาธิหก เวทมนต์ต่อเนื่องลองมาเริ่มเกมสองครั้งเวทมนต์ต่อเนื่องนี่ก็ดีนะเวทมนต์ต่อเมืองมันจะมีภารกิจหนึ่ง quest อันหนึ่งอ่ะที่จะบอกว่าให้ มีเวทมนต์ต่อเนื่องใน deck ทั้งหมดสิบเวทมนต์ อันนี้ จะได้ทั้งหมดยี่สิบกุญแจซึ่งมันค่อนข้างจะไม่เยอะเท่าไหร่ ผมเล่นเกมนี้ผมเพิ่งคืนชีพครั้งเดียวนะคือคือการเล่นโหมดไอ้โหมดอันใหม่ไอ้ไม่เล่นถนนเดิมแต่แต่ว่ากระทืบตายเพราะผมคิดว่าบอสมีสาม phase ไงแต่จริงๆมันมีแค่สอง phase ก็คือ phase โง่ๆกับ phase ที่เก่งอะไรเงี้ย อันนี้สายเก็บเงินก็ดีนะถ้าเกิดจะไปเล่นสายเก็บเงินเพราะมันจะมีอ่าพระธาตุสีทองชิ้นหนึ่งในเกมเนี่ยที่จะมีความสามารถในการที่จะบวก อ่าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง stack มันจะบวกหนึ่งบวกหนึ่งทุกๆหนึ่งร้อยทองที่มีเพราะฉะนั้นผมเคยเล่นทองที่มีอยู่ทั้งหมดสองพันสามร้อยมันแบบว้าวมันเจ๋งมากมันเยอะจริงๆสองพันสามร้อยทองนั่นคือแบบโคตรเยอะ ที่โกงจะจัดเลยตอนนั้นแบบโอโอพีป้องกันก็โหดโจมตีก็แรงอ๋อเก่งจริงๆครับท่านผู้ชมอะไรเงี้ย <laughs> เจ๋งว่ะเออสุดยอดนี่ไงนี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่นี่ ก็ทองอันเนี้ยมันบอกว่าเมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับพลังโจมตีและพลังป้องกัน หนึ่งพลังพลังโจมตีหนึ่งพลังป้องกันหนึ่งตามทองที่มีทุกๆหนึ่งร้อยทองก็คือถ้าเกิดผมมีสองพันสามร้อยแสดงว่าผมจะได้พลังโจมตีและพลังป้องกันทั้งหมดยี่สิบสามขั้นเอ้ยยี่สิบสามครั้งอะ จะได้ยี่สิบสามมันเป็น stack ไว้ตรงเนี้ยเหมือน stack กันเนี่ยแต่ผมจะมี stack นี้ยี่สิบสามอันเลยอะไรเงี้ย คือแบบตีโคตรแรงอะ โคตรแบบสะใจที่สุด เฮ้ยเพื่อนคุณขึ้นได้สีแดงอันเดียวเองนะนี่มันจะเกลือไปหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ได้ของใหม่ให้ความเสียหายจากหมอกดำลบสองก็หายจากหมอกดำนี่ค่อนข้างจะแรงนะผมโดนบางทีโดนไปสิบสามอะไรเงี้ยถ้าถ้าเกิดไม่มีลด damage ลงครึ่งหนึ่งอะโคตรแรงอะ สิบสามนี่คือลดแล้วนะสิบสามนี่ถ้าไม่ลดโดนไปยี่สิบหกแบบโอ้โหยี่สิบหกนี่ แล้วมันจะมีตอนเริ่มเกมที่ว่าถ้าเกิดเสีย max เลือดเราจะได้พระธาตุบอสซึ่งมันดีมากๆพระธาตุบอสนี่แบบโคตรขี้โกง จริงเสีย max เลือดก็คุ้ม อันนี้เวทมนต์โจมตีสองครั้งเมื่อเริ่มเกมเออมันจะมีภารกิจหนึ่งด้วยที่จะบอกว่า รับเอ่อห้ามรับ ไอ อะไรนะเดี๋ยวดูก่อน มันจะมีเอ่อ อันไหนวะ ไม่ใช่อันนี้อันดับ ไม่ใช่เพื่อนน่าจะเป็นการต่อสู้ไม่ก็แผนที่อ่ะ มันจะมีภารกิจที่บอกว่านี่ไงเคลียร์โดยที่ไม่ได้รับเวทมนต์ป้องกันหรือว่าเคลียร์โดยที่ไม่ได้รับเวทมนต์โจมตีผมว่าเคลียร์โดยที่ไม่รับเวทมนต์ป้องกันก็คือเล่นสายตีแบบตีสุดๆแบบตีให้หน้าแหกแบบ เวทมนต์ป้องกันในที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่ต้องใช้ป้องกันนะเวทเวทที่ต้องใช้ป้องกัน ที่มันต้องใช้แร่ป้องกันสีฟ้าค่ะอย่างเงี้ยเนี่ยเวทป้องกัน ส่วนมากมันต้องใช้แร่ฟ้าหนึ่งอย่างต่ำก็หนึ่งว่ามันเป็นโล่ป้องกันนะป้องกันเลือดคืออะไรวะเนี่ย โล่ผมไม่เคยได้โล่ป้องกันเลือดหรือว่าโจมตีเลือดเลยอ่ะไม่รู้ว่าเป็นของสายไหนเหมือนกัน แต่เดาว่าท่านจะเก่งนะ เดี๋ยววันหลังผมน่าผมน่าจะไปทำภารกิจแบบไม่รับเวทป้องกันหรือว่าไม่รับเวทโจมตีเลยอะไรพวกนั้นไม่รับเวทโจมตีผมคิดว่าน่าจะเป็นสาย full counter อะไรครับแบบยืนเท่ๆเพื่อแบบ full counter แล้วก็หยิบการ์ด มันจะมีการ์ดใบหนึ่งของสายโจมตีที่มีความสามารถที่จะทำให้ศัตรูติด เลือดไหล โจมตี จะมีการ์ดใบหนึ่งอ่ะที่มันจะถ้าจำไม่ผิดมันจะจ่าย นี่ไม่ใช่มันจะมีการ์ด คือมันค่อนข้างดีทำให้ศัตรูติดบาดแผล นี่ไงช็อกจิตติดแผลติดแผลแปดนี่ค่อนข้างจะแรงนะแต่ว่ามันสลายก็คือแบบ คือเคลียร์หมู่ค่อนข้างจะยากเลยอะลำบากเลยจริงๆอันนี้สุ่มไปพันหนึ่งได้สีแดงอันเดียวครับท่านผู้ชม สีทองนี่แม่งก็หลอกกันคือไม่ใช่ทองจริงแม่งเกลือ เนี่ยเกลือเกลือ เฮ้ยเจ็ดร้อยนี่ผมพอจะทำ rune สีม่วงได้สามอันแล้วนะจริงๆแต่ผมไม่รู้จะทำอันไหนดีเพราะว่าใช่ไหมอันนี้ไม่สีม่วงปลอมมันหลอกกันไอ้พวกนี้มันชอบหลอกกันหลอกลวง หลอกเลยโอเคไม่หลอกลวงฟื้นฟูฟื้นฟูสี่เอามาทำไมวะ เอ้ยหรือไม่ใช่ฟื้นฟูวะเมื่อกี้ อันนี้ไงฟื้นฟู ดูดิจะได้ครบแล้วนะ <laughs> เนี่ยที่ทำฟื้นฟูอันหนึ่งครบแล้วนะ มันผมไม่มีผมมีทุกอันแล้วจริงๆ <laughs> ผมมีเรื่องต่างๆว่ามีทุกอันแล้วอะ ตอนนี้ผมใส่เป็นรูนของสายรูนแห่งความหลงไหลก็คือเริ่มต้นหมอกดำจะลบไปสี่หมอกดำก็คืออ่า สีมันจะเป็นหมอกเริ่มต้นที่ถ้าเกิดเราอยู่ในหมอกดำเราจะได้รับความเสียหายอ่ะถ้าตอนไหนผมเล่นจริงคลิปหน้าเล่นจริงเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือเรื่องความมั่นคงฟื้นฟูพลังชีวิตแปะเมื่อจบการต่อสู้เพราะปกติบางทีผมก็เสียมันฝรั่งไปกับการที่ให้คนขอทานไงถ้าเกิดไม่ให้ปุ๊บผมโดนคนขอ เดี๋ยวโดนคนขอทานกระทืบ แล้วคนขอทานในเกมนี้แม่งเก่งด้วยแม่งเก่งแต่ก็ยังขอทานอยู่ดีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้รับพระธาตุสองเรื่องเกมอันนี้ก๊อตมากถ้าเกิดผมได้อันนี้นี่ขั้นสีแดง โคตรเจ๋งอ่ะคือแบบได้รับพระธาตุสามนี่พระธาตุสามในเกมนี้นี่พระธาตุแบบมีโคตรเยอะ ดูพระธาตุแล้วว่าถ้าเก่งๆนี่มีประมาณแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือมันมันแบบเก่งจริงๆมันเก่งมาก อันนี้ก็คือรูนท่วมท้นรูนเป็นรูนสีแดงชิ้นแรกที่ผมได้แล้วผมก็ใส่มาตลอดเพราะว่ามันบวก damage หกก็คือสมมุติคุณมีการ์ดโจมตีโง่ๆอยู่ใบหนึ่ง อ่าการ์ดโจมตีโง่ๆใบหนึ่งที่แบบกูขอรูนแบบขอการ์ดโจมตีเนี่ยเพื่อนโจมตีอะ อันนี้ อันนี้คือตีหกใช่ไหมสร้างความแบบสุ่มสี่ครั้งแต่ถ้าคุณมีเนี่ยปุ๊บแต่ถ้าคุณมีรูนพลังโจมตีท่วมท้นบวกมันจะบวกแบบพลังโจมตีให้หกปุ๊บการ์ดเงาสไตล์จะตีสิบสอง damage สี่ครั้งสิบสอง เห็นไหมสิบสองสี่โคตรแรงอ่ะ แบบล่อไปครึ่งหลอดแน่นอนอ่ะ สี่สิบแปด damage โคตรแรง เจ็บที่หาย อันนี้คือรูนแห่งปัญญาพลังโจมตีบวกสี่เมื่อใช้เวทมนต์ต่อเนื่องอันนี้เอาไว้ combo กับกระเป๋า อ่ากระเป๋าพระธาตุที่เป็นของสายธรรมดากับของ ที่เป็นสายเนี่ย อ่าที่เป็นของสายบอสมันจะมีกระเป๋าอยู่สองอันที่จะใช้ความสามารถก็คือจะใช้หนึ่งเวทมนต์ต่อเนื่องทันทีเมื่อเริ่ม turn กับอีกกระเป๋านึงก็คือเป็นกระเป๋าขั้นเลื่อนขั้นขึ้นมาว่าเนี่ยไงสองอันเนี้ย อันนี้ กระเป๋าคาดเอวสีส้มเมื่อเริ่มการต่อสู้จะใช้เวทมนต์ต่อเนื่องทันทีแบบสุ่มหนึ่งหนึ่งใบถ้าคุณมีใบเดียวมันก็ใช้ใบนั้นแหละแต่ถ้าคุณมีกระเป๋าคาดเอวใบใหญ่ด้วยคุณจะใช้เวทมนต์ต่อเนื่องทั้งหมดสามใบ ลูกกินดูสามใบไอ้ห่านี่เบิ้ลไปสิบสอง damage อะแบบ ว้าวเริ่ม turn มาสิบสอง damage อะ โคตรขี้โกง อันนี้คือ rune ทำการทำลายล้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ damage ร้อยหนึ่งก็เพิ่มยี่สิบ ยี่สิบมาแหละถ้า damage สิบก็เพิ่มแค่สอง มันดูโง่ก็จริงนะแต่ว่าสำหรับเวทโจมตีที่แรงที่สุดในเกมที่ผมคิดว่ามันโคตรโคตรของโคตรแรงเลยตอนนี้ จะเป็นเวทโจมตีที่มีความสามารถในการที่จะคูณห้า damage คูณห้า damage อะ คูณห้า damage ของแร่สีแดงคูณห้า คูณห้านี่มัน คือสมมติกูมีหกสิบไหมอันนี้ อันนี้คือสร้างความเสียหายคูณสิบถ้าขั้นสองนะคือคูณสิบจำนวนธาตุแดงที่คุณมีแต่ว่าจ่ายเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วย อันนี้คือขั้นขั้นยังไม่ได้อัปเกรดก็คือมันจะแค่ใช้แค่คูณห้าเฉย คูณห้าตามธาตุที่คุณมีสมมติคุณมีพระธาตุอยู่หกสิบ หก หกห้าสามสิบสามร้อย damage สามร้อย damage โง่ๆเลยโดยที่คุณมีแร่สีแดงแล้วบอกตามตรงว่าก็คุณเล่นการ์ดใบนี้นะคุณหยิบ damage สีแดงใบไหนก็ได้โง่ๆมาเลยหยิบแม่งให้หมดเลยทุกใบ หยิบให้หมดเลย ใช่ไหมเจ๋งใช่ไหมล่ะ นั่นแหละก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็การสุ่มกาชา ไอ้วินผมก็พยายามจะพูดให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเพื่อที่จะได้สนุก enjoy ด้วยตัวผมเองครับเพราะผมไม่ค่อยชอบตัดคลิปเท่าไหร่ โอเคก็ see you again next time goodbye ไว้เจอกันนะครับท่านผู้ชม ล่องเรือมาหารักงางครอง แต่แต่แต่ แต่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  แต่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 